ปวดท้องจุกแน่นใต้ลิ้นปี่ทำยังไงดีคะ
ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆควรจะต้องไปตรวจก่อนนะครับ เพราะอาการที่เพื่อนๆเป็นเนี่ยอาจจะมีสาเหตุหลายอย่างด้วยกัน ซึ่งสาเหตุที่น่ากลัวมากที่สุด โดยเฉพาะในคุณผู้หญิงนะครับก็คือหัวใจวายนะครับ ใต้ลิ้นปี่เราเนี่ยตรงเนี้ยมีหลายอวัยวะด้วยกันตั้งแต่ปอดหัวใจและกระเพาะอาหารรวมถึงหลอดอาหารด้วย ดังนั้นจุกแน่นใต้ลิ้นปี่อาจจะเป็นทั้งกรดไหลย้อน อาจจะเป็นทั้งกระเพาะอักเสบแผลในกระเพาะ หรืออาจจะมีหัวใจวายอยู่ ดังนั้นไปตรวจหัวใจพบหมอก่อนเลย ถ้าไปตรวจมาแล้วไม่ใช่หัวใจวายไม่ใช่หัวใจขาดเลือดก็โล่งอกนะครับแต่อาจจะเป็นกรดไหลย้อนเป็นแผลในกระเพาะหรือกระเพาะอักเสบซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่รักษาไม่ปรับนิสัยนะครับกินแต่ยาลดกรดระวังเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับหมอให้ง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นกระเพาะอักเสบหรือเป็นกรดไหลย้อนอันดับแรกตรวจหาเชื้อ Helicobacter pylori ด้วยนะครับเพราะเจ้าเชื้อแบคทีเรียตัวนี้มันทำให้เยื่อเมือกที่เคลือบกระเพาะของเราเนี่ยมีปัญหาคนที่เป็นกระเพาะอักเสบเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะเราทำ ไอ เอฟ หรือไม่ได้เป็นเพราะเรากินอาหารไม่ตรงเวลานะครับแต่อาจจะมาจากไอ้เจ้าเชื้อตัวนี้ทำให้เยื่อเคลือบกระเพาะของเราลดลงและมีปัญหา อันที่สองที่เราต้องเช็คนะครับก็คือเราสูบบุหรี่ไหมเราดื่มเหล้าไหมสองปัจจัยเนี่ยทำให้กระเพาะเราบางและมีปัญหาได้นะครับอันที่สามนะครับใครที่เครียดง่ายอาจจะต้องนั่งสมาธิเข้าสปาลดความเครียดด้วยนะครับอันที่สี่คนที่เป็นกรดไหลย้อนและเป็นกระเพาะอักเสบกินยาลดกรดอย่างเดียวไม่ใช่การรักษากระเพาะอักเสบหรือกรดไหลย้อนนะครับมีหนำซ้ำสุขภาพจะยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิมถ้าเพื่อนๆกินนานเกินหนึ่งหรือสองเดือนหรือกินนานเกินที่แพทย์จ่ายการที่เรากินยาลดกรดไหลย้อนนานๆนะครับเสี่ยงทำให้เราเป็นกระดูกพรุนไตเสื่อมขาดวิตามิน บี โลหิตจางดังนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นกรดไหลย้อนหรือเป็นกระเพาะอักเสบนะครับสิ่งเราต้องทำก็คืออันดับแรกอย่ากินแล้วก็นอนอย่ากินแล้วก็นั่งอย่ากินแล้วก็เอนหลังกินเสร็จแล้วต้องเดินสองครับทุกๆมื้อทุกๆคำนะครับเคี้ยวอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งนะครับอันที่สามนะครับถ้าเราเป็นกรดไหลย้อนเลี่ยงนมวัวชาลาเต้กาแฟลาเต้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีกาเฟอีนกับมีนมวัวสองสิ่งนี้จะทำให้หูรูดทางเดินอาหารส่วนล่างของเราหย่อนคล้อยแล้วมีปัญหาทำให้เป็นกรดไหลย้อนนะครับอันที่ห้าอาจจะต้องหลีกเลี่ยงเรื่องช็อกโกแลตผลไม้ตระกูลซิตรัสรวมถึงนะครับของทอดและเนื้อสัตว์ติดมันทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบหมูสามชั้นหรือไข่เจียวไข่ดาวอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโปรตีนแล้วเอาไปทอดสิ่งนี้จะยิ่งทำให้กรดไหลย้อนกำเริบครับสุดท้ายถ้าเราเป็นกรดไหลย้อนจริงๆตัวที่ช่วยได้นะครับไม่ใช่กินแต่ยาลดกรดเพราะปัญหาคนที่เป็นกรดไหลย้อนไม่ได้มาจากน้ำกรดเยอะเกินไปนะครับแต่มาจากหูรูดทางเดินอาหารส่วนล่างมันหย่อนคล้อยเพราะอาหารที่คุณกินมันผิดประเภทและปริมาณเยอะเกินไปจนน้ำย่อยไม่สามารถย่อยได้หมดทำให้เราเป็นกรดไหลย้อนดังนั้นเพื่อนๆต้องเสริมสารสกัดช่วยย่อยนะครับชื่อว่า digestive enzyme ซึ่งในสูงวัยยิ่งเราอายุมากขึ้นตัวย่อยอาหารของเราน้ำย่อยอาหารของเราเนี่ยจะยิ่งลดลงดังนั้นลองไปหากันมาดูนะครับให้กินก่อนอาหารทันทีหรือถ้ากินมื้อใหญ่ก็กินอีกทีหนึ่งหลังอาหารส่วนตัวผมจะกินเป็นแบบ digestive enzyme แบบกลืนแล้วก็แบบเคี้ยวนะครับเพราะว่าหมอเองเนี่ยก็เคยเป็นกรดไหลย้อนมาก่อนแล้วก็มีครอบครัวที่มีประวัติเรื่องกรดไหลย้อนอาจจะมีกรรมพันธุ์เรื่องน้ำย่อยน้อยดังนั้นใครที่กินแล้วจุกแน่นแล้วไปตรวจว่าได้เป็นโรคหัวใจอย่าลืมกินแล้วเดินกินแล้วไปเสริม digestive enzyme กันด้วยนะครับซึ่ง digestive enzyme ในอาหารธรรมชาติก็จะมีในแกนสับปะรดนะครับให้กินแกนสับปะรดสักห้าอันก่อนมื้ออาหารแต่ต้องเคี้ยวเยอะๆนะครับเคี้ยวให้มันละเอียดนะครับแล้วก็กลืนลองทำตามนี้ดูนะครับรับรองว่าจุกแน่นจุกเสียดใต้ลิ้นปี่ที่มาจากท้องอืดท้องเฟ้อ หรือกรดไหลย้อนดีขึ้นได้ แต่สุดท้ายนะครับเพื่อนๆยังไงก็แล้วแต่ต้องไปตรวจกับแพทย์ก่อนนะครับ ไปตรวจว่าเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า มีแผลไหมติดเชื้อ H. pylori ไหมหรือมีปัญหาอะไรอื่นๆในกระเพาะอาหารหรือเปล่าด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ความรู้ดีๆทำแล้วแล้วดีขึ้นอย่าลืมพิมพ์อัปเดตโบกด้วย แล้วก็แชร์ต่อให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องปวดท้องจุกแน่นใต้ลิ้นปี่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่อาจจะทำให้คุณอายุสั้นก็ได้นะครับ